เป็นรถยนต์ที่ mileage น้อยที่สุดตั้งแต่ผมซื้อมานะครับ เราจะเปิดผ้าคลุมรถพร้อมๆกัน แล้วท่านผู้ชมคอยดูนะฮะว่ารถยนต์คันนี้ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะฮะ ผมจะเปิดทีละครึ่งคัน ด้านหน้า ด้านข้าง เป็นรถยนต์สีดำนะฮะ และข้อสำคัญรถยนต์คันนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนเลยนะฮะ รถยนต์คันนี้ออกจากโชว์รูมนะครับ เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และเป็นรุ่นที่ ท่านผู้ชม หาใช้กันเยอะมากๆนะครับ รถยนต์คันนี้ก็คือ Mercedes-Benz E สองร้อยยี่สิบ Diesel เป็นรุ่น AMG Sport แล้วท่านผู้ชมดูนะฮะ คันนี้มาเลยเท่าไหร่ แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง และเราได้เป็นตัวรุ่น Minor Change ด้วยนะฮะ แกขายได้เพราะอะไรไหมฮะ แกเอารถเข้าไป service นี่คือใบ service ทั้งหมด ถึงแม้ไม่ได้ใช้แกก็ service ทุกระยะ ล่าสุด โดนค่า service ไป หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท แล้วแกก็บอกว่า ผมไม่ได้ใช้รถ แต่ทำไม เขาถึงเปลี่ยนกรองอากาศแอร์ให้ผม มาล้างแอร์ให้ผมอีกต่างหากอีก ผมขายดีกว่า ประเด็นท่านผู้ชมท่านใดนะฮะ ที่หารถเบนซ์ E สองร้อยสิบ ดีเซล AMG Sport เป็นตัว Minor Change ตัวชนโชว์รูมเลยนะฮะ แต่ราคาถูกกว่าโชว์รูมเป็นล้านบาทครับ